คฤหาสน์ริมน้ำ ส้มโอ เพ็ญพิสุทธิ์ หนีหายเงียบ ยี่สิบ ปี เพ็ญพิสุทธิ์ คงสมุทร เป็นที่รู้จักในชื่อ เพ็ญพิสุทธิ์ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ชื่อเล่นส้มโอ เป็นนักแสดงสาวชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบนิตยสารวัยรุ่น และมีงานหลายชิ้น ก่อนเข้าสู่วงการภาพยนตร์ มีผลงานเรื่องแรกคือ ซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย พร้อมทั้งร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อ ตัดใจไม่ลง ซึ่งได้รับความนิยมมากในสมัยนั้น ต่อด้วยภาพยนตร์เรื่องปลื้ม ซึ่งเป็นภาคสอง และยังมีผลงานเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ต่อมาได้พลิกบทบาทจากนางเอกใสๆเป็นบทดราม่าในภาพยนตร์ ทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทองสมทบหญิง แต่พ่ายให้อภิรดีภวภูตานนท์ จากภุมรีสีทอง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับวินิตเลิศรัตนชัย และมีลูกสาวสองคน เป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ชื่อสายลับเลิศรัตนชัย และเสียงซอเลิศรัตนชัย สำหรับส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์ เป็นอดีตนางเอกวัยรุ่นที่โด่งดังสุดๆ จากละครซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย และยังร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อตัดใจไม่ลง ที่โด่งดังจนติดถึงปัจจุบัน หลังแต่งงานกับดีเจวินิต ส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์ได้ออกจากวงการไปดูแลลูกสาว จนแฟนๆบ่นคิดถึง วันครอบครัวจะนานแค่ไหนก็มีกันและกันเสมอ ซึ่งแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของครอบครัว และบอกว่าน้องสายลับน้องเสียงซอน่ารักกันเป็นแถว ชีวิตของคนเป็นนักกีฬาสนามฝึกซ้อมสนามแข่งคือบ้าน ที่ใช้สำหรับฝึกฝนตัวเอง โอกาสที่จะได้อยู่บ้านจริงๆนั้นน้อยมาก ห้วงเวลาของการอยู่บ้านคือวันพักผ่อน ซึ่งจะละจากการเรื่องของกีฬาเพื่อทอดกายในวันพักให้คุ้มค่า สายลับเสียงซอเลิศรัตนชัย สองพี่น้องนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยดีกรีเหรียญทองแดงซีเกม ที่ใช้วันพักในช่วงเช้า ก่อนที่ช่วงบ่ายจะต้องไปซ้อมขี่ม้า ซึ่งเดิมทีนั้นสายลับมีโปรแกรมจะกลับเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่เดือนที่แล้ว หลังซีเกม แดนเสือเหลืองปิดฉากลง แต่เกิดปัญหาเรื่องบัตรนักศึกษาของเธอหล่นหายที่มาเลเซีย ต้องทำเรื่องขอใหม่กับทางมหาวิทยาลัยที่เนเธอร์แลนด์ ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร ส่งผลให้สองพี่น้องมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองไทยยาวนานกว่าทุกครั้ง